เรื่องเนี้เป็นเรื่องที่เชคอามัดอาลีนะครับได้เล่าถ่ายทอดให้พวกเราได้ฟัง ท่านบอกว่ายังไง ท่านบอกว่าครั้งหนึ่งในประเทศตุรกี มีผู้นำ นะหรือว่าเป็นผู้ปกครองระดับสูงนะผู้ว่าการรัฐอะไรเงี้ย เสียชีวิตลง ทีนี้ เขาก็ ละมงละหมาดแล้วก็จะฝังศพใช่ไหม แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม พอเขาเอามายัดไปวางไว้หน้าหลุมศพเนี่ยเพื่อที่จะ ฝังมายัดใช่ไหม ปรากฏว่าพอจะยกลงอ่ะปรากฏว่าเขาไปเห็นงู ตัวใหญ่ งูสีดำ ตัวใหญ่เลยอยู่ในกุโบร์ เอาก็ฝังไม่ได้สิทีนี้ ก็เลยสั่งทหารบอกทหาร ไปขุดหลุมใหม่ เขาก็สั่งให้ทหารไปขุดหลุมใหม่ ทีนี้ พอขุดหลุมที่สองแล้วเสร็จแล้วก็จะเอามายัดไปฝัง ปรากฏว่าพอจะฝังก็เห็นอีกแล้ว งูตัวใหญ่สีดำ อยู่ในหลุม ถึงจะฝังก็ฝังไม่ได้สิเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเวลาเขาฝังมายัดอะเขาไม่ได้มีโลงศพเป็นโลงไม้แบบบ้านเราเนี่ย เขาฝังทั้งกระฟันอย่างนั้นแหละมีผ้ากระฟันน่ะห่อแล้วก็ฝังอย่างนั้นแหละเพราะดินที่นั่นเขาแข็งใช่ไหมเขาไม่จำเป็นต้องมีโลง เขาฝังทั้งอย่างนั้นเลย แล้วหาหินหาอะไรปิดให้ดีเพื่อให้หินหรือดินเนี่ยมันไม่ไป ทับมายัด เขาจะขุดแบบนั้น ที่นี่ เจองูอีกครั้งแล้ว ทำไงอ่ะ ก็ต้องขุดใหม่สิ เขาก็สั่งทหารไปขุดหลุมใหม่ ไปขุดหลุมอย่างนั้นนะ เชื่อไหมว่ากี่หลุม เขาบอกยี่สิบสามสิบหลุม เยอะมาก ขุดกันอยู่อย่างนั้นทุกครั้งที่จะเอามายัดลงก็จะเห็นงูตัวใหญ่สีดำอยู่ในนั้น สุดท้ายท้ายสุด เขารู้ว่านี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ได้เห็น ไม่ว่าเขาจะขุดไปกี่ร้อยหลุมยังไงก็ตามยังไงก็ต้องเจองูดำ อยู่ในหลุม เขาก็เลยตัดสินใจ ฝังได้อย่างนั้นแหละ ก็ต้องหย่อนมายัดลงไปไม่มีใครกล้าลงไป แล้วก็ฝังได้อย่างนั้นแหละ นะครับ เรื่อง เรื่องเนี่ยมันบอกอะไรกับเรา มันบอกว่าคนที่เป็นผู้นำคนที่มีอำนาจ ในการบริหารอำนาจในการตัดสินใจ คุณอย่าใช้อำนาจแบบนั้นน่ะที่อัลลอฮ์ให้น่ะ ไปในทางที่มันผิด ไปในทางอธรรม บางคนน่ะ ได้รับเงินใต้โต๊ะน่ะอัลลอฮ์ตัดสินใจเปลี่ยนเลย พอมันมีเงินมาพอมันมีอะไรเข้ามาน่ะ อัลลอฮ์การตัดสินมันเปลี่ยนน่ะ ไม่ได้นะ ฝากพวกเราทุกคนคนที่มีอำนาจอัลลอฮ์ได้ให้คุณมีอำนาจแต่วันนี้ คุณใช้อำนาจไปยังไง ใช้อำนาจไปด้วยความยุติธรรมหรือเปล่า คุณรับเงินใต้โต๊ะกันอยู่หรือเปล่า ผมฝากเรื่องนี้ไว้เท่านี้ ใครได้ข้อคิดดีๆก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใครอยากให้คนอื่นได้รับข้อคิดดีๆก็อย่าลืมกดแชร์ สำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์